เมื่อโจร ไอ คิว ลบสองร้อยถูกขังอยู่ในบ้านสุดหรูหราได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วที่แห่งนี้กลับกลายเป็นกับดักเป็นคุกแสนโหดร้ายที่เอาไว้ขังคนที่ไม่ดีนี่เองสวัสดีครับอยู่กับพวกเราช่อง LOMO และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Inside สองพันยี่สิบสาม ให้เสียงภาษาไทยด้วยจันทบุรีเปิดเรื่องมาเราจะได้พบกับนีโมชายวัยแก่เขาคือหัวขโมยงานศิลปะระดับ high-end ที่ได้รับมอบหมายมาทำภารกิจให้เข้ามาขโมยภาพวาดมูลค่านับล้านภายในเพนท์เฮาส์ขนาดใหญ่ใจกลางมหานครนิวยอร์กแห่งนี้เมื่อแรกเริ่มนีโมมาถึงสิ่งต่างๆก็เป็นไปอย่างราบรื่นภายใต้ระยะเวลาเจ็ดนาทีที่ตัวเองกำหนดให้ภารกิจนี้ต้องทำสำเร็จลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดีอย่างไรก็ตามเมื่อเขาที่กวดเรียบของต่างๆมาได้จำนวนหนึ่งแล้วแต่แล้วภาพวาดศิลปะราคาหลักล้านที่ต้องอยู่ตามแผนกลับหาไม่เจอจึงต้องจำใจปล่อยมือเหมือนปล่อยเงินก้อนโตมูลค่ามหาศาลให้หลุดลอยไปเพราะเวลาของแผนการขโมยกำลังจะหมดลงขณะที่กำลังจะออกไปจู่ๆสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นมาเมื่อระบบรักษาความปลอดภัยทำงานส่งเสียงดังไปทั่วเพนท์เฮาส์และก็ล็อกทุกอย่างขังไว้ในเพนท์เฮาส์อย่างหนาแน่นไม่ว่าอะไรก็ทำลายกระจกนิรภัยนี้ไม่ได้ทำให้นีโมต้องหาทุกวิถีทางที่จะเอาตัวรอดหนีออกไปแต่ก่อนหน้านั้นเขาต้องรีบปิดเสียงสัญญาณเตือนภัยที่มันดังหนวกหูอยู่ตลอดเวลานี้ให้ได้เสียก่อนจากนั้นนีโมก็รีบกลับมาหาทางหนีอีกครั้งโดยเจาะไปที่ประตูโดยมีดโง่ๆเล่มเดียวที่พกติดตัวมาแต่สุดท้ายนีโมก็พ่ายแพ้ให้กับการเจาะหลังจากนั้นนีโมก็กลับไปที่ตู้เย็นอีกครั้งเพื่อหาอะไรกินพอเปิดออกมาดูทุกอย่างก็ดูโล่งไปซะหมดเหมือนเพนท์เฮาส์ถูกซื้อเอาไว้เก็บของเล่นๆเท่านั้นก่อนที่เขาจะทำตัวเสมือนอยู่บ้านของตัวเองชิวๆใช้ชีวิตแบบเจ้าของเปิดทีวีดูอย่างสบายใจเฉิบจนก็บังเอิญไปกดเจอช่องของกล้องวงจรปิดของตึกทั่วทุกมุมมองในเพนท์เฮาส์แต่ดูเหมือนคนที่เฝ้าจะไม่รู้สึกถึงความผิดปกติอะไรนีโมจึงกลับไปนอนหลับพักผ่อนเอาแรงดีกว่าและในเช้าวันต่อมานีโมที่ตื่นขึ้นมาเขาคงวอวิทยุเรียกให้ทีมมาช่วยเหลืออย่างมีความหวังแต่ก็เหมือนเดิมไม่มีวี่แววไร้การตอบรับหลังจากนั้นตัวของนีโมก็กลับไปสำรวจภายในเพนท์เฮาส์ต่อไม่นานนักขณะที่นีโมนั่งพักอยู่ก็เหลือบไปเห็นกระจกบนเพดานจนเขานั้นก็เกิดคิดไอเดียอะไรออกรีบลากเอาโต๊ะข้าวของต่างๆมากองรวมกันให้ดูสูงหวังว่ามันจะใช้ปีนขึ้นไปสำรวจบนกระจกเพดานของห้องได้ก่อนที่สายตาของเขาจะเหลือบไปโฟกัสที่สายสปริงเกอร์เพราะด้วยอาการเหนื่อยและกระหายอยากจะดื่มน้ำซึ่งในเพนท์เฮาส์นี้นั้นน้ำก็ไม่มีเพราะมันดันหมดลงตั้งแต่วันแรกที่นีโมดื่มส่วนที่มีก็เหลือเพียงน้ำในสระที่ดื่มกินไม่ได้จนสุดท้ายก็ต้องกลับไปกินน้ำแข็งในตู้เย็นเพื่อประทังชีวิตเพราะตอนนี้น้ำประปาไม่ไหลมาสักพักแล้วนีโมทำได้เพียงแค่มองดูผู้คนใช้ชีวิตในแต่ละวันผ่านกล้องวงจรปิดในเพนท์เฮาส์และเขาก็เริ่มหงุดหงิดที่ตัวเองหาทางหนีออกไปไม่ได้จากนั้นด้วยความกระหายนีโมต้องเอาหัวมุดเข้าไปในช่องแช่เย็นเพื่อหาเศษน้ำแข็งมากินประทังชีวิตให้รอดเขาทั้งใช้มือขูดอย่างกับน้ำแข็งใส อีกทั้งใช้ลิ้นเลียไปมาเพื่อกินมันในวันต่อมานีโมทนต่อความหิวไม่ไหวแล้วเขางัดเข้าไปยังตู้เซฟอะไรบางอย่างโดยที่ไม่รู้เลยว่าข้างในนั่นมันมีอะไรอยู่หรือเปล่านะพอนีโมเปิดตู้เซฟออกมาได้ก็พบว่ามันถูกเอาไปเก็บของกินแบบพรีเมียมไว้มากมายหรือแม้กระทั่งเนื้อระดับเทพแต่เขาก็ยังไม่ไหวที่ต้องการจะดื่มน้ำให้ได้จนอยู่ดีๆระบบสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้แบบอัตโนมัติก็ได้ทำงานนีโมก็ไม่รอช้ารีบวิ่งไปดื่มน้ำที่ถูกปล่อยออกมาทันทีและโดยความเหนื่อยล้าก็เผลอล้มตัวนอนหลับตรงนั้นเลยโดยไม่ได้กักเก็บน้ำไว้สำรองเพื่อดื่มเลยพอตื่นขึ้นมาเขาก็กลับไปทำภารกิจก่อสิ่งของเพื่อปีนไปเช็คกระจกเพดานต่ออีกครั้งแต่พอไปถึงหวังจะลองทุบหาทางออกไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะนีโมแค่อยากจะเคาะดูว่าทำอะไรกับมันได้บ้างไหมจากนั้นก็กลับไปวาดรูปพนักงานแม่บ้านที่แอบดูผ่านกล้องวงจรปิดอย่างหน้าตาเฉยก่อนที่เขาจะรู้สึกกับตัวเองว่าเขามองดูพนักงานผ่านกล้องวงจรเธอนั้นมาทำความสะอาดที่ห้องไหนปรากฏว่าเป็นหน้าห้องของที่ตัวเองอยู่รีบลุกไปตะโกนอ้อนวอนอย่างสุดเสียงหวังว่าเธอจะได้ยินเสียงเรียกของตัวเขาและอาจจะเข้ามาทำความสะอาดในห้องก็เป็นได้แต่นึกไม่ถึงเลยว่าเธอจะฟังเพลงอยู่กลายเป็นความหวังที่จะให้เธอมาช่วยหนีก็ได้จางหายไปในเช้าวันต่อมานีโมก็ได้เตรียมภาชนะมารองน้ำจากสปริงเกอร์ไว้หมดแล้วเขาดูอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อยแล้วนั่งผิวปากกรอกน้ำใส่ขวดแล้วก็ดื่มไปพร้อมกันแบบบุฟเฟ่เย็ดแค่คนเท่เขาทำกันแถมตอนนี้เพลงที่ดังตอนตู้เย็นเปิดนีโมเริ่มจะรู้สึกมี feeling ไปกับมันและก็ร้องตามได้อย่างมีความสุขจากที่อารมณ์เสียเวลามันดังขึ้นตอนเขาเปิดยิ่งตอนเย็นก็ได้อาหารทานเล่นมาเป็นกับแกล้มและไวน์มาดื่มแช่น้ำเล่นดูวิวข้างๆตึกแบบฟินๆเขาใช้ชีวิตอย่าง happy และแล้ววันต่อมาก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องเอาจริงเอาจังที่จะทุบกระจกเพดานถึงขนาดทำแว่นตาจากเศษแจกันที่แตกเตรียมพร้อมทุกอย่างเวลาก็ได้ผ่านไปจนตอนนี้นีโมเริ่มที่จะมีอาการประสาทหลอนพูดกับตัวเองคนเดียวสวมบทบาทเป็นพ่อครัว chef's table เขาจินตนาการถึงอาหารหรูหราที่อยากกินแต่ในความเป็นจริงมีเพียงแต่อาหารไว้ทานเล่นก่อนจะกลับไปนั่งดูผู้คนผ่านกล้องวงจรปิดอย่างมีความสุขแล้วก็วนลูปกลับไปเจาะหาตัวน็อตที่ยึดติดกับกระจกเพราะตกกลางคืนนีโมกลับไปยังหน้ารหัสเปิดประตูอีกครั้งเพื่อจะพอทำอะไรได้บ้างแต่ก็ไม่ได้ผลยิ่งไปกว่านั้นวิทยุติดต่อสื่อสารกับทีมแบตก็กำลังจะหมดในเช้าวันต่อมานีโมที่ตื่นขึ้นมาก็ใช้เศษกระจกส่องไปที่กำแพงก่อนจะกลับไปทำภารกิจเจาะหาน็อตเพดานกระจกต่อไปอีกครั้งอย่างเดิมและก็นั่งดูพนักงานทำความสะอาดสาวอีกครั้งจากนั้นเขาก็ไปพูดคุยกับนกพิราบที่บาดเจ็บบินไม่ได้อยู่ด้านนอกพูดคุยสื่อสารกับมันบอกให้มันบินไปติดต่อกับคนที่นีโมรู้จักมาช่วยเขาที่วัดซา นหลังจากนั้นเขาจึงมีอาการเพี้ยนเสียสติโดยเริ่มจากการเขียนภาพของครอบครัวเจ้าของเพนท์เฮาส์และก็เดินสำรวจไปทั่วจนบังเอิญไปเจอเข้ากับทางลับเป็นช่องแคบที่เจ้าของเพนท์เฮาส์ที่ใช้เก็บงานศิลปะสุดหายากที่เป็นเป้าหมายแต่แรกก่อนที่นีโมจะมีอาการหลอนวิ่งหนีกลับออกมาทางเดิมพอคิดไปเองว่าช่องแคบกำลังบีบอัดเขาพอเขากลับมาตั้งสติได้นีโมจึงเดินกลับไปตามช่องแคบอีกครั้งจนพบเข้ากับศพชายแก่ที่นอนอยู่บนแท่นปูนภายในห้องลับแต่พอนีโมสัมผัสดูว่าใช่ศพจริงเปล่าวะก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นเพียงหุ่นยางที่ถูกทำขึ้นมาแบบพิเศษไม่ใช่ศพแต่อย่างใดและบนตัวของหุ่นยางนั้นเขาก็พบว่ามีหนังสือไดอารี่ที่อธิบายถึงงานศิลปะเขาหยิบมันออกไปพร้อมกับภาพวาดที่เป็นเป้าหมายแต่แรกที่ถูกเก็บไว้ออกมาทันทีพอถึงเวลากลางคืนนีโมกลับมานอนวาดภาพตามรูปศิลปะที่ติดตามผนังก่อนที่เขาจะเห็นความหวังในกล้องวงจรอีกครั้งเรียกหาพนักงานสาวที่มานั่งทำความสะอาดอยู่ข้างนอกห้องทั้งตะโกนทั้งทุบประตูจนสุดท้ายเธอก็ไม่ได้ยินเสียงที่นีโมส่งไปขอความช่วยเหลือกลับลงลิฟต์ไปแบบเดิมนีโมก็ได้แต่กลับไปนอนหลับและภาพก็ตัดไปที่ตัวเขาเองกำลังเดินเข้าไปร่วมงานศิลปะนิทรรศการที่มีผู้คนมากมายมาชมและบังเอิญเจอเข้ากับเจ้าของเพนท์เฮาส์อีกด้วยทั้งสองก็เริ่มสนทนากันไปมาก่อนที่เจ้าของเพนท์เฮาส์จะออกไปพูด present งานศิลปะให้ผู้คนภายในงานได้รู้ที่มาที่ไปส่วนนีโมก็ได้แยกตัวออกมากลับไปที่มุมมืดและก็ตื่นขึ้นมากลางดึกปรากฏว่าตัวเขานั้นได้จินตนาการภาพหลอนไปเองวันต่อมานีโมก็เริ่มทำอะไรบางอย่างอีกครั้งเขาพยายามทำอุปกรณ์ต่างๆไว้หาทางออกบนกระจกตรงเพดานแต่ก็พลาดไม่เป็นท่าก่อนจะนำปลาในตู้ออกมาปล่อยให้ตายแล้วก็กลับไปวาดรูปบนผนังของห้องก่อนที่ดวงอาทิตย์จะลาลับเขาก็เริ่มพูดเล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับไก่อย่างกับนิทานสมัยเด็กกับตัวเองด้วยอาการหลอนอีกครั้งและก็วนลูปไปหาทางออกทำอุปกรณ์เพื่อเปิดกระจกตรงเพดานอยู่เสมอๆจนในที่สุดก็สามารถไขน็อตที่ยึดกระจกเพดานออกมาได้แล้วเริ่มค้นพบหนทางสว่างหวังว่าจะออกไปได้จากนั้นก็วนเวียนไปแวะพักวาดรูปบนผนังต่อแล้วก็นำปลาที่ปล่อยให้ตายมากินประทังชีวิตผ่านไปวันแล้ววันเล่าอุปกรณ์ที่ทำมาจากเศษไม้เพื่อไว้ไขน็อตก็ถูกใช้ไปหลายต่อหลายอันพอมันใช้การไม่ได้ก็เริ่มสร้างชิ้นใหม่ขึ้นมาไขต่อและก็ไม่ลืมที่จะกลับไปวาดภาพศิลปะบนผนังอย่างตั้งใจจนในตอนนี้ภาพบนผนังเต็มไปด้วยการวาดของนีโมจากนั้นก็กลับไปดูพนักงานทำความสะอาดและก็นั่งดูการฉายวิดีโอในห้องแห่งหนึ่งนีโมที่ถูกขังในเพนท์เฮาส์ไม่รู้วันเวลาว่าผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วในตอนนี้เขาสามารถจำคำพูดของวิดีโอแทบจะทุกคำนั่งพูดไปพร้อมกับมันราวกับว่าได้คุยกับคนจริงๆและภาพก็ตัดไปที่น็อตที่นีโมไขออกมาได้นำมันไปวางรวมกับเศษข้าวของที่เขานำมาก่อรวมกันเป็นงานศิลปะตรงหน้าผนังที่วาดอยู่ จนอยู่มาวันหนึ่งนีโมไม่มีทางเลือกแล้วเขาต้องทนกล้ำกลืนฝืนกินอาหารหมากระป๋องเพื่อประทังชีวิตและนำชุดประหลาดมาสวมและก็เริ่มสวดภาษาแปลกๆก่อนจะหยุดล้มตัวลงนอนกับพื้นกลับไปไขน็อตอีกตามเคยโดยไม่ทันระวังพลาดท่ากลิ้งตกลงมาได้รับบาดเจ็บและดูเหมือนนีโมจะไม่รู้สึกเจ็บปวดมากเท่าไหร่ตกกลางคืนเขาก็นั่งมองพลุบนท้องฟ้าด้านนอกอย่างสงบและจู่ๆก็เหลือบไปพบกับพนักงานทำความสะอาดสาวที่เดินมาหาเขาจากนั้นเธอก็เริ่มพยายามเล้าโลมตัวของนีโมให้เกิดอารมณ์กลับกลายเป็นเพียงภาพหลอนของอาการบาดเจ็บที่ตัวเองได้รับก็เท่านั้นในเช้าวันต่อมาภาพหลอนของนีโมก็กลับมาเล่นงานเขาเองอีกครั้งเขาได้รับบาดเจ็บที่หน้าผากพอฟื้นขึ้นมาบังเอิญเหลือบไปเห็นสัญญาณเตือนไฟบนเพดานจากนั้นจึงคิดไอเดียบางอย่างออกมาได้เขาพยายามใช้แว่นขยายก่อไฟภายในห้องพอจุดได้สำเร็จนีโมนำไม้มาทำเป็นคบเพลิงไปยืนมันให้ใกล้กับจุดแจ้งเตือนสัญญาณไฟไหม้ให้ใกล้ที่สุดจนในที่สุดระบบดับไฟก็ทำงานน้ำถูกปล่อยออกมาทั่วทั้งเพนท์เฮาส์นีโมรีบเดินกลับไปที่ประตูตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือด้วยอาการสิ้นหวัง Help me มาช่วยผมทีพี่ดองเอ้ยจะไม่ไหวแล้วน้ำที่ดับไฟก็ตกลงมาอย่างไม่หยุดราวกับห่าฝนพายุถล่มจนบนพื้นห้องมีน้ำไหลนองไปทั่วจากนั้นเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปนานนับกลายเป็นฤดูหนาวมาเยือนจนข้างนอกเกิดมีหิมะตกในเช้าวันต่อมานีโมตื่นขึ้นมาพร้อมกับร้องเพลงด้วยอาการจิตหลอนไร้ซึ่งหนทางหนีออกไปไม่นานก็เกิดเป็นเสียงเล่าถึงเรื่องเล่าช่วงชีวิตของนีโมในสมัยเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กว่าชีวิตผ่านอะไรมานั่นกลับกลายเป็นข้อความที่เขาเขียนไว้บนฝาผนังของเพนท์เฮาส์เหมือนเป็นจดหมายบอกถึงคนที่จะมาพบข้อความนี้ให้รู้และแล้วคราวนี้นีโมก็เริ่มร้องเพลงปีนขึ้นเศษซากไปยังกระจกตรงเพดานที่เขาไขน็อตที่ยึดไว้ออกหมดแล้วแผ่นกระจกที่ตกล่วงหล่นมาพร้อมกับตัวของนีโมที่ได้หายตัวไปปรากฏให้เห็นเศษซากข้าวของที่นีโมนำมาก่อเพื่อปีนขึ้นไปกลายเป็นงานศิลปะสุดอลังการนี่หรือว่าเขาจะสามารถหาทางหนีออกไปได้สำเร็จอย่างนั้นหรือและหนังก็ได้ตัดจบไปอย่างสวยงาม